โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็สู่รายการ G โฟร์ ยู นะผมวันนี้เรามาต่อเนื่องกันเลยครับผมกับ FIFA 23 Player Career Mode กับทางด้านของซีรีส์ captain kim กันใน part ที่ เก้า แล้วนะครับผมเปิดมาวันนี้ Norwich City นะผมจะต้องไปเยือนที่ฮอกทอนนะผมจะเจอกับ West Bromwich Albion นะครับผม ตอนนี้สถานการณ์ของศึกแชมเปี้ยนชิพก็เตะกันมาแล้ว สามสิบหก แมตช์นะครับผมก็ใกล้จบฤดูกาลเข้าไปทุกทีแล้วนะผมมันเตะกันประมาณ สี่สิบ กว่าแมตช์นะครับผมตอนนี้ Norwich ก็ขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้วนะผม สามสิบหก นัด ชนะ สิบแปด เสมอ สิบสอง แพ้ หก มี หกสิบหก คะแนนนะผม นำรองจ่าฝูงอย่างเบอร์ลี่อยู่ สาม คะแนนและเตะเท่ากันเกือบหมดแล้วด้วยนะครับผม ส่วนทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบ นะครับผมมี ห้าสิบสอง คะแนนอู้น่าสนใจครับผม เพราะว่าห่างจากโซนเล่นเพลย์ออฟเพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้น เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าแมตช์นี้เวสต์บรอมวิ่งสู้ตายแน่นอนครับผมโอเคครับผมแล้วนี่ก็เป็น สิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้ง สอง ทีมนะผมเวสต์บรอมก็มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นบัตทันนะครับผมเซนเตอร์แบ็กเป็นโอเชียกับปีเตอร์สแบ็กซ้ายเป็นทาวเซนแบ็กขวาเป็นเฟอร์ลองนะครับผมกลางรับ สอง ตัวโมลัมบี้กับ โยกุสลูนะครับผมปีกซ้ายฟิลิปปีกขวากับทันทีวอลเลสครับผมกลางรุกโรจิตและศูนย์หน้าเป็นไดนะครับผมส่วนด้านของ Norwich ซิตี้เนี่ยมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับผมผู้รักษาประตูเป็นกันนะครับผมเซนเตอร์แบ็กนะครับผมดูฮะค่าพลังของ captain kim ของเราล่อไป แปดสิบเจ็ด แล้วนะอ้อหรือว่าอยู่ที่นี่มันไม่ใช่กัปตันนี่หว่ามันเป็นคิมกับฮาร์ลี่นะครับผมกัปตันทีมแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นแมทธิวทาร์เก็ตนะครับผมแบ็กขวาไบรัมกลางรับเฮเดนนะครับผมคู่กลางเป็นซาร่ากับโดเวลนะครับผมปีกซ้ายพราเชต้าปีกขวามาควินยอและศูนย์หน้าเป็นจอร์จซาเจนนะครับผมมาดูเกมที่ทางด้านของฮอกทอนกันเลยครับผม let's go โอเคครับผมรถ บัสของ
Building to a crescendo all week, and very shortly it will be for real.
Norwich ก็มา ถึงแล้วและกล้องจับมาที่ ศูนย์หน้าตัวเก่งของ พวกเขานะผม
We have all the action for you live.
จอร์จซาเจน นะฮะ สวัสดีครับคุณ ผู้ชมวันนี้เรา
And this is the scene here at the Hawthorns.
มากันที่ฮอลทรอนนะ ครับผมเวสต์บรอมบริดจ์อัลเบียนเจ้า
Great to have you with us.
บ้าน
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
จะเปิดบ้านต้อนรับการ มาเยือนของจ่าฝูงศึกแชม เปี้ยนชิพอย่าง นกขมิ้น น้อยนอริชซิตี้ นะผมเพิ่งสังเกต
I'm looking forward to bringing you the...
ว่า ทางด้านของเอ่อ kim junho เนี่ยย้ายทีมนะครับผมย้ายไปอยู่ทีมนกเลยนะผมซองนำนี่ก็เป็นนกขมิ้นเหมือนกันนะเอ้ยนกน่าจะเป็นนกกระจิบนะ <laughs> อันนี้ย้ายมาอยู่กับนกขมิ้นน้อยนะครับผมนะทางด้าน Norwich ซิตี้เอาละมาดูกันดีกว่าว่าเราจะนำทางด้านของ Norwich เนี่ยกระพีปีได้สูงสุดขนาดไหนนะผมตอนนี้เราลุ้นแชมป์เต็มตัว
And they take on Norwich City.
ฟิลิป
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ให้มาที่ เดล อุ้ย โดนกระแทกไปแล้วครับ ผมเกมสวนกลับของ Norwich ครับผม
And that, for me, is the area that's key today.
น่ากลัวอยู่แล้วครับผม ซาเจนให้มาที่ kim junho อุ้ยเอาลื่น เรียบร้อยไป
He's in behind.
จอซาเจนดึงจังหวะและโอ้โห จริงๆจังหวะนั้นน่ะถ้าเขาวิ่งไปต่อจะยิงง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับผมนี่แกเหมือนแบบว่าโอ้โหถ้าฉันยิงง่ายๆเนี่ยมันก็ไม่สนุกนะสิมีเบรกรอครับผมจากนั้นแล้วยิงด้วยระยะไกลนะครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าข้อนั้นหนักมากๆครับผมโอ้โหแฟนๆที่ตามมาเชียร์กันที่เวสต์บรอมมันเลยครับผม
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick, but there's still plenty for him to do.
ดูจังหวะนี้นะครับผม ลื่นไปแล้วโอ้โห ฉันให้โอกาสนายอีกรอบ หนึ่งนะแต่ว่า
Under all sorts of pressure from the defender, he's just able to...
พยายามยัง ไงไปมันก็ ไร้ผลยังไงล่ะ
one nil here.
อ่าแล้วนี่ครับผมดูเต้นเลยครับเต้นโชว์
Kim.
kim junho
Matt Targett.
พลาเคต้า
Now, let's see what they can do here.
แมท ทาเกตพาเคต้าอุ๊สวยครับผมให้มาหลุดแล้วจ้าไปก่อนแล้วจ้ามองด้านในโอ้โห
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
มันตัดสินใจทำอะไร ไม่ทันครับผม <laughs> ประกบไวเหลือเกินไอ้เปรต
Corner.
ขอนะคิกเปิดมาโดยมาควินยอสโอ้เลยไปหมดเลยอะ
A very effective clearance.
แต่ว่ายังเป็น norwich เก็บตกจังหวะสองได้อยู่ครับผมฝากบอลกันครับผมฮันลี่ให้มา
Hanley.
kim junho
Oh, great attacking play.
จุนโฮฝากไปก่อนที่ซาเจนซาเจนคืนมา kim junho เรียบร้อยครับผมโอ้โหยิงอีกแล้วฮะยิงเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ยิงเสร็จแล้วต้องท่าดีใจประจำตัวด้วยครับผมการเต้นเคป๊อปเป็นจิตวิญญาณสายเลือดของเราเออโหยิงเอายิงเอาเหมือนกันนะเนี่ย
Well, here it is.
จริงๆ ถ้าเราย้ายมา
one v one against the keeper, and the outcome was never really in doubt.
ตั้งแต่ ต้น ฤดูกาลได้นี่ผมว่าน่าจะยิงระเบิดกว่านี้อีกนะเนี่ย
He never looked like missing that.
เดี๋ยวต้องมาดูว่านี่เรายิงไปกี่ประตูนั่นจะสิบกว่าประตูแล้วนะครับผมดูว่าลูกนี้ไม่เข้าไม่รู้ว่าไงแล้วผมเขาเรียกว่าเน่งเน่ง
Keeping us right up to date.
อุมาบ้างแล้วออกไปทางด้านขวาที่วอลเลสนะครับผม
Good visualization and execution.
วอลเลสดึงจังหวะไว้ให้กลับมาไดเอาโดนชนไว้วอลเลสอีกทีนึงวอลเลสเจอกับจุนโฮยอมไหมยอมไหมโอ้โหต้องยอมถ่ายบอลออกครับผมและกลับมาไอที่วอลเลสอีกทีนึงเอ้ยชิบหายโอ้โหโดนเลยครับผม โอ้ลูกนี้ผมก็ขาเปรี้ยไปด้วยครับผมบ้าเฮ้ยใครมาใครมาดึงขากูเนี่ยโดนทางด้านของไดยิงตีไข่แตกมานะผมทางด้านของเวสต์บ รอม
Well, just look at his movement. He knows exactly how to find space, and it's also a tidy finish.
เข้าบอลพลาดครับผมจังหวะนี้ เนี่ยโอ้โหจาก จังหวะพลาดแล้ว
That's a nice goal.
เฮเดฮาร์ลี่ก็ไม่ได้ช่วยเลยพาเคต้าพาเคต้าแท็กเอาหลุดมาเลยครับผม
It's a weighted pass.
ทางด้านของจุนโฮลูกนี้โอ้โห
Menacing attack, but tidied up.
คือถ้าเราจะ พยายามจะฝ่ายเองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากมากเอาแต่ว่าเสร็จกูนี่ไงเรียบร้อยเลยครับผมดวงตาจักรพรรดิว่ะบอกแล้วว่าฮีโร่คนนี้นี่แหละจะเป็นคนปกป้องทุกคนเองโอ้โหคือเขาคงลืมไปครับผมว่าด้านหน้าปกติมันจะเป็นกองหน้าจะเข้าบอลไม่เก่งไงแต่ว่าอันเนี้ย <laughs> เซนเตอร์แบ็กเรายืนอยู่ด้านหน้าครับผมเพราะฉะนั้นการตักบอลเนี่ยถ้ามาเล่นบอลด้าน หน้าแบบว่าดึงจังหวะนานๆเนี่ย
Well, let's take another look. If you lose the ball in those areas, you're going to get punished, and that's exactly what happened there.
โดนจุนโฮแย่ง เนี่ยโดนแย่ง ง่ายๆเลยครับผม ให้มา ควินยอสยิงสบายๆอะโอ้กลายเป็นว่าซีซั่นนี้เราเป็นดาวดาวจ่ายนะครับผมจ่ายบอลเยอะมากนะครับผมวอลเลสมาอีกแล้วตัวอันตรายครับ
There's a slide rule pass.
ผม ให้มาที่ไดไดเปิดกลับมายิงอุ้ยติดบล็อกอยู่
Defensive excellence there.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบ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 ไปเกือบไปเกือบไป เวสต์บรอมได้ขึงอยู่นะครับผม มาลูกนี้เจอกับแมตต์ทาร์เก็ตไม่เข้านะครับผม ให้กันมาเฟอร์ลอง เปิดติดบล็อกและลูกนี้ทาร์เก็ตคืนกลับมาที่กัน กันโอ้ยเปิดไม่ดี โอ้โหสวยแล้วโดน โอ้โหไม่โดนครับผม ติดฮันรี่อยู่สุดยอดสุดยอด แล้วผู้ตัดสินก็เลยเป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปก่อนเลยนะครับผม เวสต์บรอมเจ้าบ้านนะผมตามหลัง norwich อยู่หนึ่งประตูต่อสามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะผมเพราะว่าเกมของสองทีมนี้ค่อนข้างเปิดเลยฮะ เกมในครึ่งหลังนะครับผม มา norwich ได้ฟรีคิก kim junho เอเดนยิงไกลโอ้โห ได้ลุ้นครับได้ลุ้นแต่ว่าบอลมันเหินไปหน่อยครับผม แฟนๆ norwich เสียดายนะฮะ นี่แกตัดสินใจยิงไกลมากเลยนะแปลว่าน่าจะเป็นคนยิงไกลดี ไม่ฮะซาร่าผู้อาวุโสของทีมเราจุนโฮโอ้โหดูการให้บอลแล้วสุดโอ้โหเชี่ยอืผมก็นึกว่าได้แล้วครับผมบ้าเอ้ยได้คาน เอาโอเคยิงมาติดบล็อกครับผม เกมสวนกลับของ norwich ซิตี้อีกครั้งหนึ่งนะ ให้มาแม็กคอลัมสำรองลงมาแล้วนะผม แม็กคอลัม จุนโฮ แม็กคอลัมอีกทีหนึ่งโอเคเราไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่แล้วด้านหน้ามีไหมปาดโอ้โหยิงเอ้ย แม่งเอ้ยเยอะเหลือเกิน corner kick นะครับผมเปิดมาจุนโฮอุ้ยโอ้โห เป็นจอร์จซาเจนครับผมได้มงแต่ว่า ติดเซฟผู้รักษาประตูต้องถามว่ามึงเซฟได้ยังไงครับผมมันมองทันได้ไงมันมงแรงมากเลยนะเนี่ยโอ้โห corner อีกทีโดนโขกทิ้ง ได้ลุ้น โขกมายิงก็ติดบล็อกอีกครับผมเปิดเร็วจุนโฮโอ้โห เจ้าเวหายยังไม่มาเว้ย เคแล้วผู้สิงก็เป่าจบการแข่งขันที่ฮอกทรอนเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้ norwich ซิตี้นะผมก็บุกมาเก็บสามคะแนนที่สำคัญได้ที่ทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะผมเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับผมตอนนี้ทุกนัดสำคัญหมดนะครับผมเพราะว่ามันลุ้นแชมป์โค้งสุดท้ายกันแล้วก็ต้องมาดูกันว่าสองทีมนะครับผมว่าจะเป็น norwich หรือเบอร์ลี่ที่จะแข็งแกร่งแล้วก็คงเส้นคงวากว่ากันนะฮะอ้าวจาก part ที่แล้วเราบอกแล้วนะผมว่าเราจะพยายามปลุกปั้นให้จอร์จซาเจนเนี่ยเขาขึ้นมาเป็นดาวซัลโวสูงสุดของศึกแชมเปี้ยนชิพนะผมตอนนี้ทำได้แล้วครับผมยิงไปแล้วยี่สิบประตูจากสามสิบเจ็ดแมตช์และส่งไปอีกถึงสิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับผมถือว่าไม่เลวเลยครับผม มาต่อกันแบบไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่านะผมวันนี้มาที่แคโรโรดบ้างแล้วนะผม norwich เจ้าบ้านจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็กพูลนะครับผมอย่างที่บอกไปครับผมตอนนี้ทุกนัดในแชมเปี้ยนชิพสำคัญหมดแล้วนะครับ เราสู้กันอยู่นะครับผมกับทางด้านของเบอร์ลี่นะซึ่งต้องบอกเลยว่า ตอนแรกหลายๆคนไม่ได้มองว่าจะเป็น norwich ที่จะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงเลยนะผมแต่เป็นเพราะว่าดีลของ kim junho เนี่ยนะผมที่ย้ายมาจากซองนำนะฮะโอ้โหเซนเตอร์แบ็กตัวบุกนะครับผมเปลี่ยนชีวิตให้ norwich ซิตี้กลับมาลุ้นแชมป์เต็มตัวเลยครับผม เนี่ยพูดแล้วมาเลยครับผม จุนโฮลูกนี้ไอ้ยา นี่ไงบอกแล้วว่าอย่ามาดึงบอลต่อหน้าฉัน ปาดมาเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห อย่างที่บอกว่าปกติเนี่ยเขาจะนึกว่าเป็นกองหน้าอยู่ด้านหน้าใช่ป่ะมันก็จะแย่งบอลไม่เก่ง <laughs> แต่ว่า Norwich ซิตี้นี่คือเซนเตอร์แบ็กลุยอยู่ด้านหน้าครับผมเพราะฉะนั้นใครมาเลี้ยงบอลตรงหน้าเนี่ยเรียบร้อยหมดนะครับผม เพราะว่าอะไรผมบอกให้เลยนะคือกองหลังอ่ะมันชอบเลี้ยงอะผมชอบเลยเพราะว่า มึงก็เลี้ยงไม่ดีเหมือนกูเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นมึงเสร็จกูอยู่แล้วครับผม โดนเลยครับผมโอ้โหจอร์จซาเจนยิงอีกแล้วครับผมดาวซันโวของเรา เฮ้ยดักอีกแล้วครับผมมาควินยอส มาควินยอสยังไงครับผมมองด้านในเปิดมาซาเจนเปิดมาถึงจุนโฮโอ้โห ทำไมมัน ปัดลูกโหม่งกูได้หมดเลยวะเนี่ย จุนโฮบอกบ้าจริงอะไรวะเนี่ยมันปัดลูกโหม่งได้หมดเลยจริงนะลูกนี้เราว่าผมว่าโหม่งดีแล้วด้วยนะเนี่ยโอ้โหแต่ไม่หนีมือครับผม มาอีกแล้วอู Norwich วันนี้พับเลยครับเนี่ยแบล็กพูล จุนโฮ kim junho มองด้านในปาดมามาควินยอสเปิดมาได้ยิงเรียบร้อยครับผม ซาร่าครับผมผู้อาวุโสของเรา โอ้กับตัวลูกนี้ต้องบอกว่าวอลเล่แบบไม่จับเข้าไปนะฮะ โอ้สองศูนย์อย่างรวดเร็วครับผม Norwich เนี่ยแหละ โอ้ทีมมันดีกว่าตอนอยู่ซองนำเยอะครับผมถึงจะบอกว่าเป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพก็ แต่จริงในแชมเปี้ยนชิพ Norwich ถือเป็นอีกทีมหนึ่งที่เก่งนะฮะ ถึงได้งงว่าตอนแรกย้ายมาเอ๊ะทำไมอันดับแกไม่ค่อยดีเลยวะอ๋อต้องการให้เรามาช่วยนี่เอง ดูครับผมจังหวะนี้ถอยหลังแล้ววอลเล่แบบไม่จับครับผมเข้าไปแบบสวยๆเลยนะ ยิงก็ติดบล็อกครับผมไม่ผ่าน ประการหลังผู้นี้อย่างนั้นหรอกนะเอาละฮีโร่คนนี้มาแล้วยังไงล่ะ kim junho ฝากไปก่อนที่มาควินยอส ให้มาจุนโฮอีกทีหนึ่งจุนโฮฝากไปซาเจนยิงไหมพี่ยิงเลยยิงเออนั่นแหละครับผม โอ้โหโคตรมัน เมื่อกี้เขาขึ้น scoreboard ขึ้นมาด้วยนะครับผมตอนตอนคะแนนของตารางคะแนนของแชมเปี้ยนชิพ คือตอนนี้มันเล่นกันนัดต่อนัดแล้วครับผมน่าจะเป็นซีรีส์ที่เราได้ลุ้นแชมป์ยันนัดแบบสุดท้ายได้เลยครับผมปกติเราจะได้ช่วยก่อนใช่ป่ะแต่ผมดูแล้วว่าซีซั่นเนี้ย ลุยกันยาวๆยันนัดสุดท้ายยกเว้นแค่ว่าเบอร์ลี่จะหลุดนะครับผมถ้าไม่หลุดก็คือยันนัดสุดท้ายเลยอ่ะ ไม่ครับผมโอ้แต่วันนี้ Norwich มาแข็งแกร่งมากครับจุนโฮโดนจิ้มแต่ยังได้อยู่ครับฝากออกไปพราเชต้าให้มาจอร์จซาเจน ซาเจนยังไงฮะปาดออกมาที่ kim junho ถึงสุดเส้นล็อกไว้เข้าขวาลองปั่นดูแล้วโอ้โหเข้าเลยเย็ดแค่ โอ้ลูกนี้สวยอะ เพราะปกติยิงอย่างเงี้ยเราจะยิงไม่เข้าอยู่แล้วอะแต่ว่าลูกนี้มุมประตูน่าจะแบบว่า โดนบังหรือเปล่านี่อยู่ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าบอลมันเข้าประตูไปเลยอะครับโอ้ดุมาก สี่ศูนย์ ครึ่งแรกอะ และโอ้โหเซนเตอร์แบ็กคนนี้ยิงอีกแล้วนะครับผมดูอะโอ้โห
Ended up in the back of their net.
ทะลุประตูเข้าไปเลยครับเนี่ยแต่งหนึ่งจังหวะก่อนจะยิงลูกนี้ โอ้ก้มตัวไม่ทันน่าจะโดนบังครับผมดูทรงและทางด้านประตูของแบล็กพูลนะฮะ
And that is going to close the book on the first half here at Carrow Road.
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบ แข่งในครึ่งเวลาแรกนะครับ ผม norwich ซิตี้นำอยู่ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับผมจอร์จซาเจนวันนี้ยิงสองลูกมีโอกาสลุ้นแฮตทริกในครึ่งหลังนะครับผมมาดูดีกว่าว่าเราจะสามารถทำให้ซาเจนเขายิงแฮตทริกได้หรือเปล่านะครับ ลูกทุ่มของแบล็กพูล
And they're making a change.
โยนมาให้ที่คลาร์กครับผมเปิด
Teammates available.
มาติดทางด้าน
The cross needed to be better than that one.
ของ โอดัมเบเล่นะครับผม กันเปิด ลูกนี้มาอีกแล้วครับผมแบล็กพูลม้วนอุ้ยตกสวย ดักดักไม่ได้โอเคบังไว้บังไว้ตัดสินใจยิงไกลก็เข้าซองทางด้านของกันครับผม
Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
ประตูเราเหนียวอยู่แล้ว <laughs> ประตูเราเหนียวอยู่แล้วครับผมผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
Okay, a goal to let you know about in the Queen's Park Rangers match.
โอเคด้านบน เยี่ยมไป
Here with the information is Alex.
จอร์จซาเจน ซาเจนให้กลับมาซาร่า อุ้ยด้านซ้ายโล่งเลยครับผมไปแล้วผมพลา
Now jumping in because this is a chance.
ทาเก็ตให้มา ซาเจนเป็นแฮตทริกครับผมสุดยอดนะ
He has his hat-trick.
โอ้โห
A special moment for
แรกๆมาเนี่ยจำได้ว่าเล่นไม่ค่อยเข้ากับแกนะแต่ว่าพอแกยิงเอายิงเอานี่แม่งแบบว่า โคตรโหดเลยครับผมค่าพลังไม่ได้น่าเกลียดด้วยนะครับผมจอร์จซาเจนเนี่ยใครแบบว่าเล่นทีแล้วงบไม่ค่อยเยอะอ่ะแล้วหากองหน้าแบบซื้อมาแล้วยิงเลยอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่ผม
Well, just look at the bend he puts on this.
แนะนำแล้วผม potential ไม่ได้น่าเกลียด
Good technique and perfect placement.
ด้วย เนี่ยแล้วแล้วดูดิ แกยิงแบบยิงใช้ได้เลยครับผมยิงเอายิงเอาอ่ะ
That's a top quality finish.
เหมือนจะถนัดสองเท้าด้วยนะครับผม weak foot ถ้าเข้าใจไม่ผิดจะสี่ดาวหรือห้าดาวนี่แหละเพราะเขายิงซ้ายก็ดียิงขวาก็ดีนะครับผมโหดอยู่
Two good teams in a great stadium. I'm really looking forward to that one.
มา คิมจุนโฮจุนโฮไม่ไปเองอยู่แล้วครับผมออกกลับมาด้านล่าง จุนโฮอีกทีจุนโฮปาดมาซัดโอ้โห เย็ดแค่คนเดียวสี่ลูกครับผมจอซาเจน ดุจะจัด แต่ว่าจุนโฮนี่กลายเป็นสายจ่ายไปเลยนะเนี่ยจ่ายโหดมาก โอ้จ่ายสักกูนึกว่าแบบ ลืมไปเลยว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมเติมแบบนี้
Well, just take another look at this, because the one two to get behind the defence is superbly worked, and it makes the striker's job so easy.
ดู ครับผมเนี่ยเติมมาหาช่อง ให้มาแล้วดูครับ ผม โอ้โหเยือกเย็นมาก บอลโร
All he has to do is make the right connection.
มาเข้าซ้ายก่อนหนึ่งที ก่อนจะซัดเข้าเสาแรกชนิดที่แบบไม่ต้องรับเลยอะฮะ
It's a lovely goal.
And there goes the final whistle.
โอเค และนั่นก็จบการแข่งขันไปที่
A Norwich City success story in the end.
เรียบร้อยเลยครับผม norwich วันนี้ก็บุก มาชนะลูตันว่ะ
How would you sum this up?
ไม่ใช่แบล็กพูลผม พูดผิดไอ้เหี้ยดู
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
ทีมผิดมาตั้งนาน
We saw good individual performances.
<laughs> ลูตันทาวน์ไม่ใช่แบล็กพูล
We saw an attack that was always threatening,
ขอโทษขอโทษ
and they played really well.
ชนะไปได้หก ประตูต่อศูนย์เลยนะครับผมวันนี้
What a performance that was today.
จอร์จซาเจนรังเทพครับผมยิงไปคนเดียวสี่ลูกครับผม kim junho ยิงหนึ่งลูกนะครับผมและอีกหนึ่งลูกมาจากทางด้านของซาร่าครับผมเอาชนะไปได้หกประตูต่อศูนย์ลูตันทาวน์นะพี่ยูพูดผิดโอ้สิบ สิบสองนัดแล้วนะครับผม เอาแล้วครับผมเราจะมาต่อกันที่นัดสุดท้ายประจำ part นี้เลยนะผมโดยตารางคะแนนตอนนี้เนี่ย norwich นำทางด้านของเบอร์ลี่อยู่สามคะแนนนะผมบอกได้คำเดียวเลยว่าน่าจะลุ้นแชมป์กันยันนัดสุดท้ายเลยนะผมสำหรับทางด้านของแชมเปี้ยนชิพนะเพราะว่าแต่ละทีมนี่คะแนนมันไล่ไล่บี้กันมากครับผมแล้ววันนี้ Norwich City นะผมจะต้องไปที่ Vicarage Road นะผมไปเจอกับแตนอารวาสอย่างวัตฟอร์ดนะผมเกมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออผมลืมไป มีน้องคนนึงมาคอมเมนต์บอกนะผมบอกว่าอยากให้ใส่ทางด้านของรองเท้าพูม่าที่เป็นสาย speed ไอเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามัน <laughs> มันคือคู่ไหนนะครับผมแต่ว่าผมจะขอเปลี่ยนเป็นคู่นี้แล้วกันนะพูม่า Ultra Ultimate อะไรสักอย่างนี้ครับผม สีมันเข้ากับทางด้านของเสื้อของทีม Norwich ด้วยนะ เอาละเอาละคราวนี้ไม่มีการหลอกแล้วผมไปดูเกมแข่งกันได้เลย ครับผม สวัสดี ครับคุณผู้ชมวันนี้เรา
Hello everyone, we're here just to the north of London at Vicarage Road.
มากันที่ Vicarage Road นะครับผมมาดูเจ้า แตนอารวาสวัตฟอร์ด ซิตี้นะครับผมเปิดบ้านเจอกับทางด้าน
I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson.
ของ เจ้านกขมิ้นน้อยนะครับ ผม Norwich City ที่กำลัง
And the focus is very much on live action.
ฟอร์มร้อนแรงจัดๆนะฮะ โอ้โหแล้ววันนี้มาในเสื้อสีแดง เสื้อสวยนะผมว่าเนี่ยเนี่ยสีเนี้ยสวยมากเลยของ Norwich City นะครับผม โอเค วันนี้เราต้องพยายามเก็บ สาม แต้มออกไปจาก Vicarage Road ให้ได้นะครับผม เพราะว่าจะได้กดดันทางด้านของเบอร์ลี่เขาก่อนนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเบอร์ลี่แม่งโอ้สติโคตรดีครับผมไม่แพ้เลยอะ มาก่อนแล้วครับผมคุณปิรันโอ้โห
Well, I must say,
ว้าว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 ใจเย็นใจเย็น
down as a very disappointing effort.
ยอง <laughs> เออเหวทุกคนเลยครับผม มานี่มาฮีโร่คนนี้อยู่ที่ตรงนี้แล้ว ยังไงล่ะ
Well, plenty of talk about him from the pundits coming into today's match, and the reports have been confirmed.
ให้บอลมาคิมจุนโฮ ฝาก ก่อนนะผมมากินยอส ให้มาจุนโฮอีกทีหนึ่ง
He has decided to end
จุนโฮบอลโรอุ้ยหลุดเลยว่ะ หลุดมางี้
Oh, Derek, finish it here.
เอาไปเลยครับพี่ซาร่าโอ้โห
An early boost for them, the first goal of the game.
อู้วัน แกกลับมาเล่นดี เรื่อยๆเหมือนกันนะเนี่ย
They're off and running.
ทางด้านของเอ่อผมจำชื่อจริงไม่ได้แล้วแต่เรียกว่าซาร่าแล้วกันนะ ยิงเรื่อยๆเลยนะครับผมเนี่ย แล้วสิ้นฤดูกาลนี้แกแขวนสตั๊ดแล้วจริงๆอ่ะน่าจะแบบว่าง้อกันกันนิดนึงเนาะแบบว่าเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งแขวนสตั๊ดเซ่จะขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกด้วยกันแล้ว ขึ้นไป ก่อนแล้วค่อยแขวนดีกว่าไหมแ
Well, here's the replay.
ต่เขาคงบอกว่าแบบไอ้เหี้ย
He does well to find that bit of space in the box,
ขึ้นไปทุกแม่งบ่อยชิบหายเลยขึ้น
and then he shows a lot of composure to finish it off.
แล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตก วัฏจักร Norwich นะ ครับผม
That's a good goal.
ขึ้นแล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตกอยู่อย่างนั้นนะครับผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้แกเป็นอะไรเหมือนเก่งในแชมเปี้ยนชิพแต่ว่าพอขึ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วมันมันไม่ work สักฤดูกาลเลยครับผม เอามาแล้วครับผม จุน โฮอีก แล้วนะครับผมว่าแต่น่า
And Kim with it.
คิดนะว่า
And a goal update to fill you in on in the Blackpool game.
ถ้ามี kim junho อยู่แบบนี้ขึ้นพรีเมียร์ลีก อังกฤษไปเนี่ย
Alex Scott has the information.
Norwich ผมว่าน่าจะแข็งอยู่นะน่าจะแข็งแกร่งอยู่อะ
It's a goal for Burnley.
โอเคอุ๊ยออกด้าน
They've got the opener with twelve minutes played.
ข้าง ให้มาซาเจนซาเจนคืนกลับมาจุนโฮเอาอย่างนี้ต้องเปิดว่ะบังคับให้เปิดโอ้โหไม่ถึงไม่มีเพื่อนด้านในด้วยฮะ
The update, Alex.
นิดเดียวนิด เดียว
Cleared away comprehensively.
โคก
Forwards here.
เออเดี๋ยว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 อย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยกูเดินอยู่กูเดินอยู่ <laughs> อย่าเพิ่งปล่อยกันใจเย็น
Bakuna.
บักคูน่า ให้มาด้านในครับผม
Gosling.
กลอสลิง เปิดออกข้างมาคอร์ด ให้มากลอสลิงยิงก็ติด
Giving it a try.
kim junho ซ้ำไม่ได้ครับผม บอลไม่เข้ากรอบแล้วโอ้โหเจ้าบ้านแฟนๆนี่แบบว่า ลุ้นจิกตีนกันสุดชีวิตนะครับผม
Well, how good was that? It's such a difficult piece of skill, which he made look so easy.
โอ้โหเพราะ ว่าจริงๆอ่ะ พวกเขามีอันดับยังพอไปลุ้นเพลย์ออฟ
That deserved a goal.
ได้อยู่นะฮะ
He knew that was
พลาเคต้าคนที่ผมชอบนะของ norwich พลาเคต้าเนี่ยอ่ะเอาคืนแบบไปครับผม
Placheta.
พลาเคต้าให้กลับมาจุนโฮเล่นบอลซาเจนซาเจนคืนมาที่จุนโฮยิงโอ้โห แม่งเอ้ย norwich smash ใช้ไม่ได้ผลอย่างนั้นหรือนี่ ปัดออกไปได้ไงอะ corner kick เปิดโดยมาร์ควินยอสไม่ได้แต่เอ้าถึงเซอร์เจนอีกแล้วครับผมโอ้โห คือฟอร์มแกกำลังมาทำอะไรก็ดีไปหมดครับผมจอร์จซาเจน พี่แกดุจัดๆเลยครับผมช่วงนี้เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่า ไอ้แบบว่าช่วงที่ฟอร์มมันเข้าฝักนะครับผมบอลคลุกคลิกคลุกคลิกอะยิงยังไงก็เข้าแต่วันไหนที่แบบว่าฟอร์มมันจะออกไปจาก ชีวิตแล้วอะ
Well, here it is again. And when you clear the ball, you have to get plenty of distance on it to give your defence time to readjust.
ยิงเน่งๆ มันยังไม่เข้า เลยครับผมดูซาเจนเนี่ย ดูลูกนี้โอ้โห บอลตกลงเท้าครับผม
They don't do that. It's a poor clearance, and suddenly the ball's in the back of the net.
บอลนะตกลงเท้าแบบ เน่งๆเลยแล้วดูกับตัวยิงลูก นี้โคตรสวยครับผมโอ้ยอดเยี่ยมอะยิงดีด้วย
And time is up as far as the first half is concerned here in Hertfordshire.
เกมแล้วผู้ สินก็เป่าจบการ แข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับผมวัตฟอร์ดเจ้าบ้านตามหลัง norwich อยู่สองประตูต่อศูนย์ครับผม norwich ได้ประตูจากซาร่าแล้วก็ทางด้านของซาเจนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในครึ่งหลังนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเราจะเก็บสามแต้มออกไปได้หรือเปล่านะฮะ ให้มานะครับผมที่ซาเจน ยกสวย
See if something comes of this.
มากทาร์เก็ตเปิดบอลจังหวะเดียวยิง
But it looked as though he might be onto something, but his timing left a bit to be desired.
โอ้แล้ว เหมือนจะล้ำหน้าไปก่อนนะผู้ตัดสิน เป่าครับผม ต้องมาดูว่าล้ำเยอะหรือเปล่าเพราะว่าจริงจังหวะ
Yeah, that's frustrating because he's just been too impatient there.
ยกของ ซาเจนสวยมากเลยฮะ
He doesn't need to make it.
จริงๆแก ถนัดเท้าไหนผมก็เริ่มงงแล้ว
Dowell,
ดาเวล
happy just to retain the ball in their own half and draw out the opposition.
บารัม ฮันลี่ ให้มาที่จุนโฮฮันลี่กับตันทีนี่คงปวดหัวทุกวันนะเฮ้ยไอ้ดูฉันบอกแล้วไงว่าอย่าขึ้นสูงเกิน นะ
Very timely interception.
เออลงแล้วครับพี่นี่ไง จังหวะนี้ก็ต้อง
And a goal update to fill you in on in the Blackpool game.
วิ่ง สู้ฟัดกันเลยครับผม อย่าให้มันเปิดด้าน บนได้เนี่ยดีว่ามันไม่เปิด
Alex Scott has the information.
เปิดด้านบนนี้ผมหลุดแล้วนะผมจังหวะเมื่อ
It's a goal for Burnley.
กี้เอาอย่างนี้เสร็จเลยครับผม
The free kick was well executed, but it had a big deflection and it's gone in off the wall.
เกมสวนของ norwich ได้อยู่ที่จุนโฮ
They're ahead by two now with sixty-four minutes played.
เนี่ยจังหวะนี้ต้องขึ้นครับผม โอออกมาที่ปลาเคต้าครับผม แล้วก็หักกลับมาที่ มาควินยอสเปิดในบอลสุดยอดโอ้โหซาเซนแกน่ารักเลยครับผมกระโดดไขว้หลอกบอลมาให้อะครับผม คือจริงๆจังหวะเมื่อกี้ถ้าถ้าแกชิงเล่นก่อนเนี่ยเรายิงไม่ได้เลยนะ แกเหมือนแกเห็นนะครับผมแกกระโดดข้ามบอลให้ฮะบอลเลยมาถึงทางด้านของจุนโฮโอ้โหผมชอบเลยว่ะ ย้าย ทีมนี่มึงย้าย
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
คู่ได้ไหมเนี่ย มันเล่นกับกู สักฤดูกาลได้ไหมเนี่ยดูดิโอ้
He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
โห แล้วแกดอกอย่าง นั้นอ่ะมันดึงตัวประกบไปให้ด้วยไงครับผมหลุดเลยครับแล้วจุนโฮก็เออ part นี้แม่งซัดซ้ายบ่อยเหมือนกันนะ <laughs> ทั้งนั้นจริงๆเท้าซ้ายเราไม่ได้ถนัดเลยนะแม่งยิงซ้ายแบบสองสามลูกแล้วนะจุนโฮเนี่ย
The Championship live action coming up for you on E A T V.
กามาร่า ให้มากอส ลิงแทง
It's Norwich City against Blackpool.
มาไม่ผ่านครับผมโอ้โห สุดยอดว่ะ norwich วันนี้ใช้ได้เลยครับผมเกมโอ้โหโดนเสียบไอ้เหี้ย อือหือ เล่นแบบนี้ถ้าเจ็บนี่คือไม่สนุกเลยนะ <laughs> จะจบฤดูกาลอยู่แล้วจบเจ็บนี่คือจบเลยครับผมน่าจะอดได้แชมป์แต่ว่าไม่เจ็บไงหลุดมาหักกลับมาซาเจนโอ้โหยิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้วครับผม เฮียฟอร์มเข้าฝักสุดๆเลยอะ แล้วมันเล่นเข้ากับเราด้วยไงเพราะว่าถ้าจุนโฮตบมาแล้วมันยิงได้อย่างนี้เรื่อยๆนะผมบอกเลยว่าเราอะจะกลายเป็นดาวแอสซิสต์เลยนะครับเนี่ยถ้าถ้าซาเจนเล่นได้อย่างเงี้ย คือตอนอยู่ซองนามอะ ไอจุนไอจอง
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
โฮมันทำอย่างนี้ไม่ ได้ไงฮะ ตอนอยู่ซอง นามทรมานมาก เราเลยต้องยิงเองว่าจองโฮมันทำอย่างนี้ไม่ได้แต่ว่าพอมา
That's a clever goal.
norwich แล้วซาเจนมันคมอย่างเงี้ยเล่นง่ายเลยอะครับผมดูดิยิงเอายิงเอาอะโหดมาก มาอีกครับผมตรงนี้ปั๊มโอเคเอาเชียร์โดนปั๊มกลับสวยแล้วโอ้โหโดนเอ้ยเดี๋ยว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 
Going well. Hang on, the flag
นี่ได้ยินผู้ภาคพูดเปล่า hang on เดี๋ยวก่อน
Well, it was a close call, but he is just offside.
ไม่ได้ ครับโอ้ ล้ำหน้าครับผม
Good finish, mind you.
แต่จริงๆผมอยากรู้เหมือนกันว่าล้ำยังไงนะขอขอดูภาพหน่อย เพราะดูลายแล้วมันไม่น่าล้ำไงปั๊มกันปุ๊บเนี่ยยืนอยู่ในเส้นโอ้ไปตัดขาทิ้งลูก
And there goes the
เกแล้วผู้สิงกระเป๋าจบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยสุดยอดมากก็บอกวันนี้ norwich บุกมาที่วิคาเรจโรดแล้ว ก็
Well, Derek, what a good performance that was.
เก็บสามคะแนนไปได้แบบสุด
They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
ยอดเลยครับผมวันนี้ชนะไป ได้ สี่ประตู ต่อศูนย์นะผมสอง ลูกของจอร์ซาเจนหนึ่งลูกของ
That was a really dominant display from them today.
ซาร่าและ ลูกปิดท้ายนะผมมาจาก kim junho นะครับผมโอ้โห มันบอกว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากแล้วเราจ่ายเยอะมากเดี๋ยวต้องมาดูจบเกมนี้ ผมว่าเรามีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นดาวซันโวของเรื่องแอสซิสต์แล้วนะครับผม โอเคจบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมและตอนนี้ Norwich ซิตี้ก็ยังคงเป็นจ่าฝูงของแชมเปี้ยนชิพอยู่นำทางด้านของเบอร์ลี่อยู่สามคะแนนเหมือนเดิมนะครับผมเก็บไปทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคะแนนส่วนเบอร์ลี่เนี่ยมีเจ็ดสิบสองคะแนนนะครับผมลุ้นแชมป์กันมันจริงๆอะและตอนนี้นะครับผมทางด้านของ kim junho เนี่ยถึงแม้ว่ามาที่ norwich เนี่ยจะไม่ได้ยิงแบบเป็นกอบเป็นกำเหมือนตอนอยู่ที่ซองนำนะผมแต่ว่ามาที่นี่เขากลายเป็นเซนเตอร์สายจ่ายไปแทนนะครับผมทำไมตอนนี้เขากลายเป็น assist leader ไปแล้วทำไปทั้งหมดสิบสี่ assist จากเก้าแมตช์ที่ลงเล่นนะครับผมโอ้โหเล่นมาแค่เก้าแมตช์เอง average rating ที่สูงถึง เก้าจุดหก นะครับผมและยิงไปแล้วในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยสิบประตูนะครับผมโอ้โหนี่มันเซนเตอร์จริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาละผมผมจะขอลาไปด้วยสถิติสุดยอดของยูซึมเออไม่ใช่ยูซึมะของจุนโฮกันใน part นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง G four U กับ captain kim กันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม